สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมหมูป่าพาลุยเช่นเคยครับถ้าแฟนท่านไหนสนใจก็แอดเข้าไปตามทีเด็ดเพิ่มเติมได้นะฮะเพราะนอกจากตัวในคลิปนี้ ผมยังมีแจกกันอีกนะฮะในบอร์ดแคสนะรวมถึงกลุ่ม วี ไอ พี เอาละครับสำหรับฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้นะอาทิตย์สิ้นเดือนแล้วนะครับผมเราขอไปที่บอลรีโว Thai league นะครับหรือ Thai league หนึ่งนั่นเองครับวันนี้มีลงสนามสามคู่เราไปกันที่คู่หกโมงครึ่งครับนี่เลยนะฮะเมืองทองยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับผมก็เกมนี้น่าดูน่าชมเลยทีเดียวนะครับโดยเรทเป็นเมืองทองนะมีหน้าไปบุกไปต่อเขาอีกนะที่ราคาครึ่งลูกอ่าผลงานล่าสุดของมาสด้า เอฟ ซี เปิดมาสองเกมชนะหนึ่งแพ้หนึ่งก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรนะครับเพราะเกมแรกแพ้คาบ้านต่อแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์นะครับส่วนนัดที่แล้วนี่ก็เอาชนะประจวบมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับขณะที่ทางเมืองเมืองทองเองโอ้โหผลงานย่ำแย่เลยนะเปิดมาแพ้ราชบุรีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์และล่าสุดทำได้เพียงเจ้ากับลำปาง เอฟ ซี ไปสองประตูต่อสองนะครับผมถือว่าผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับแล้วตัวใหม่ที่เสริมเข้ามาเนี่ยยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผิดกับ มาสด้า เอฟ ซี นะนครราชสีมาที่ทำงานได้ค่อนข้างดีวันนี้เหนื่อยแน่นอนครับและที่สำคัญเนี่ยจากสถิติแล้วสามเกมนะฮะหลังสุดที่เมืองทองบุกมาเยือนที่สนามแห่งนี้นะแพ้รวดกลับไปด้วยสกอร์ที่ห่างเกินสองประตูทุกเกมด้วยโอ้โหวันนี้ เหนื่อยแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ตัดสินกันดีกว่านะว่าจะเป็นไงเริ่มจากทางเจ้าถิ่นนครราชสีมาก่อนนะครับได้มาเป็นไพ่ The Moon เกมนี้ดูมีความกังวลนะฮะดูมีการครุ่นคิดอะไรค่อนข้างเยอะนะกับการรับมือกับเมืองทองวันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ก็เกมนี้น่าจะดูเกรงพอสมควรนะฮะสำหรับโคราชส่วนทางเมืองทองเองนะครับได้มาเป็นไพ่สี่เหรียญนะครับโหวันนี้ยังคงยึดติดกับอะไรเดิมๆมามาริโอนี่น่าจะมาแบบแผนเดิมเลยอ่ะคือมั่นใจนักเตะของตัวเองยังใช้แผนเดิมๆอ่ะยังใช้ไอ้โอโจโอฮาน่าที่ฟอร์มไม่ดีก็ก็ยังตะบี้ตะบันลงอะไรแบบนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผมสำหรับเมืองทองผมเลยมองว่าเกมนี้เนี่ย โอกาสที่เมืองทองจะคว้าสามแต้มกลับไปกลับบ้านเนี่ยค่อนข้างยากนะอยู่รองทางมาด้า เอฟ ซี ดีกว่าเชื่อว่ายังไงก็ไม่แพ้นะฮะและมีโอกาสอย่างที่บอกไปสถิติดีอยู่แล้วน่าจะลุ้นได้ถึงชนะด้วยนะวันนี้จัดไปเน้นที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ราคารองครึ่งลูกครับ